ผู้ตัดสินในสนามจันทภูมิจันทองครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งวีรพลพลอาสาผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองไพฑูรย์ไพโรจน์ครับผู้ตัดสินที่สี่สุจินเขียวโสภาครับผู้ดูแลงานจัดการแข่งขันเทศบาลตำบลบ้านพรานนำโดยนายกเทศมนตรี นายกสมานบางพานร่วมกับคณะผู้บริหารเจ้าที่ เอาเราเปิดฉากมาบุกเลยครับทางฝั่งทีมท่าไม้ยิงไปทักทายก่อนซ้ำทีไม่ได้ครับตรงนี้บอลกระชอกมา ท่าไม้เซตบอลกันใหม่ ออกซ้ายมา ให้มาที่การตะพงแซลูออกขวาไป เติมทันหรือไม่ครับลูกนี้ ธนพัฒน์นาชมยิงยัดเข้ามาติดครับกองหลังบล็อกไว้ได้ครับ ตวัดบอลไปด้านข้างสกัดออกไปไม่มีใครครับผู้ช่วยผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ ยกธงให้ทางฝั่งทีมท่าไม้ในทุ่มครับ ท่าไม้โรงเรียนบ้านท่าไม้ จาก ชนพัฒน์นาชม ทุ่มเข้ามา ยกมา ทันไหมลูกนี้ตัดมาหน้าประตูไม่ผ่านกองหลังออกด้วยครับจังหวะนี้เอาลูกนี้ใครถึงก่อนครับยิงข้ามคานครับผมเกือบไปเหมือนกันโอ้ลูกนี้ลูกหน้ากับปากจมูกครับ คุณพินิจแพงมี หมายเลขยี่สิบสาม หรือว่ายี่สิบสองครับยี่สิบสองอ่ะชนพัฒน์นาชม บอลเร็วๆกันไหนครับต้องฝั่งขนมจีบโชกุน ไม่ทราบผู้ช่วยประดิษฐ์สาแก้วมาหรือเปล่า ขนมจีบโชกุนจะเปิดขึ้นมา เพิ่งจัดฟุตบอลเสร็จไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเปิดมา ไปทางฝั่ง แล้วนี่คุณธรรมน้ำสังเปิดยัดเข้าไป สับได้ไหมลูกนี้ชนพัฒน์น่าชม แม่อะไรของบอลอยู่ครับ ของเซตบอลตวัดยิงไกลเข้ามาปึ๊บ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 ไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกันกันพงษ์แซ่ลูสิบเอ็ดซัด ด้วยขวาครับผู้สาประตูของระหว่าง ขนมจีบโชกุนรับบอลหลุดออกไปครับ ไม่ทราบเป็นวรภพวงเทียนหรือไม่ครับ ผมไม่เห็นเบอร์เล่นสั้นเร็วเข้ามาให้ที่ชนพัฒน์น่าชมชนพัฒน์เล็งยิงมืดครับตรงนี้สามทีได้ไหมขนมจีบโชกุนเข้ามาบล็อกปรับสามมาสกัดเคลียร์ออกมาได้ครับจังหวะนี้ ถ้าไม้เบียดบังไว้ได้ไหมลูกนี้ ชนพัฒน์น่าชม จะได้ของบอลครับท่าไม้ เอาล็อกขวาไหลขึ้นหลังมา จะฉาบต่อไปได้หรือไม่ครับลูกนี้และที่คุณธรรมน้ำสางออกขวา เปิดไปลูกนี้แต่ชุดแสงการเปิด เอาลูกนี้ ชนพัฒน์น่าชม เก่งบล็อกไหมลูกนี้ ผู้ช่วยผู้ตัดสินไปทุนไปโรจน์ชี้ที่มุมธงให้ทางฝั่งทีมทางไม้ได้เตะมุมครับ ก่อนลงมาคือ ผู้เล่นหมายเลขสิบสามณัฐชาขาวคำครับ ณัฐชา ของทางฝั่งท่าไม้ เดสั้นมา โอ้โหนี่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับไม่ใช่ฟุตบอลเจ็ดคนเล่นกันไป เรียนรู้กันไปครับ ต้องรู้ลายผู้เล่นของทางฝั่งคู่แข่งด้วยทั้งสองทีม ผู้ถึงมาให้เล่นจากจุดล้ำหน้าขึ้นมา ออกแนวไหน ล้ำตรงจุดไหนอ้าวลงหาไม้ดักไว้ได้ครับลูกนี้นัทชาขาวขำเปิดไม่ได้ถอยหลังกลับมา ขนมจีบโชกุนสกัดโต้บอลโด่งขึ้นไปกลางอากาศโต้ลงบอลกันอยู่ ก็อ้าวดูนี่ใครได้ ขนมจีบโชกุน อ้าวไม่ผ่าน ออกหมายเลขยี่สิบเอ็ดของทางฝั่งทีมขนมจีบโชกุน ยี่สิบเอ็ดอะไร พอชนกเอาเรื่อง มีผู้หญิงสุภาพสตรีอยู่คนเดียว ใจถึงครับ พอชนกเอาเรื่องเปิดมาไม่มีใครครับตรงนี้ เป็นกองหลังดักไว้ได้ครับเตชิตแสงจันทร์ เปิดเข้ามาให้ชนสิทธิ์ทิมศรีชนสิทธิ์ ถึงก่อนครับลูกนี้ ชนพัฒน์นาชมกระชากออกซ้ายมาโอ้โหตัวเล็กสปีดเร็วยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหลูกนี้เกือบได้ด้วยครับธันวาพนัส โอ้โหตัวเล็กพริกขี้หนู เผ็ดเหลือเกินเม็ดนี้ของท่าไม้ โรงเรียนบ้านท่าไม้นำยังยังนำอยู่ครับสีน้ำเงิน สีส้มขนมจีบโชกุนคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับพรานแก้วนิวเจนพบโรงเรียนบ้านลำสะเดา มาแบบใบส่งรายชื่อด้วย มาที่เต็นท์กองบริการเลยครับให้เจ้าหน้าที่ เปิดเกมขึ้นไปครับทางฝั่งทีม ขนมจีบโชกุนวรวัฒน์วงเกียรติ เปิดให้กองหลังตัวสุดท้ายเซนเตอร์แบ็ก ผู้เล่นหยุดเกมมีผู้เล่นของทางฝั่งทีม ขนมจีบโชกุนครับ สตาฟทีมงานไปดูแล
อันนี้โฟกัสไม่ได้แบบนี้โฟกัสไม่ได้ ซูมได้ไม่ซูมได้
กำลังไล่อยู่
ซูมเต็มยัง
ยังยัง
เออ
กดปุ่มค้างไว้อะ
เออ
ตัวเลขหมุนเปล่านะหมุนเปล่าสีแดงหมุนเปล่า
เออ ห้านาทีห้าสิบสี่
แต่ทีนี้หมุนไม่ใช่ไม่กดไม่ใช่นะ วน
R R E C
อ่า อ่าถ้าหมุนเยอะแสดงว่ามัน
ขอบคุณนะจ๊อบมาน้อยนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ผู้เสียสละปิดทองหลังพระ ในการผ่านกระต่ายครับมาหลายปีครับนะจ๊อบมาน้อย
ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ
เออเปิดเข้ามาตรงนี้ขนมจีบโชกุน เอาให้สั้นไหมตรงนี้โดนตัดโอ้โหซ้ำโดนติดบล็อกซ้ำทีโอ้เปิดไม่ได้ครับแม่ตรงนี้โอ้ตวัดยิงไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ จนพัฒน์น่าชม
ส่งรายชื่อยังทีมเรา เอาไว้ตรงโน้นใช่ไหม เขาเขียนเขียนไปแล้วใช่ไหม
เปิดไปได้หรือไม่ กดถวายพานแก้วนิวเจน พบ กับทีมโรงเรียนบ้านลานสะเดา บอลออกไปครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมทำไมก็ได้ผอ.สังวานจันจอครับคุณหมอสังวานนี่โอ้ส่งทีม มานับสิบปีครับเนี่ยส่งเด็ก สิบสิบสองปี หลายยุคหลายรุ่นหลายสมัยบางรุ่นก็ไปเล่นรุ่นประชาชนหมดละ หมอสว่างจันเจาะ เปิดมาลูกนี้ทำไมตัดได้ครับยิงไกลเข้ามาไม่ผ่านกองหลัง ของทางฝั่งนี้ใครถึงของตัวเล็กทันไหมตัวเล็กมาเร็วนะครับตรงนี้ธันวาพนัสธันวาพลิกหนีได้ไหมตรงนี้โอ้ธันวาล็อกหลบหนึ่งคน แถวสองได้หรือไม่ครับกันพงษ์แซ่ลู อ๋อเปิดไปตรงนี้บอลมาถึงนัทชาขาวขำเปิดมากันพงษ์แซ่ลู กันพงษ์เปิดมา ให้มาที่ นัทชาธันวาพนัสธันวาล็อกหลบไปได้ครับตรงนี้เปิดมาเตะกองหลังขนมจีบโชกุนเปิดออกมาเตะครับตรงนี้ นาทีกรกันแล้วบอกฮึ เอาแถวสองรออยู่ไปได้ไหมทำไมเปิดมาซ้าย ขนมจีบโชกุนตัดได้ครับ หลายบอลเปิดมาเตะผู้เล่นท่าไม้กระดกไม่ผ่านครับตรงนี้โดนดักไม่ได้ที่พากินสุดไปพากินโดนตัดได้ล็อกลบหนึ่ง ไม่ผ่าน บอลชนกออกเรื่องสกัดมาเข้าทางท่าไม้ครับ โดนดักไม่ได้ที่กันพงษ์แซ่ลู กันพงษ์ โอ้โห ปาดเป็นซ้ายลึกไปไหมนั่นเองเข้าสาวประตูครับ วรภพวงเกียรติผู้สาวประตูของทางฝั่งขนมจีบโชกุน รับได้แต่จุดพูดบอลออกมา ให้มา ขนมจีบโชกุนเอาบอลลงไปได้หรือไม่ครับตรงนี้ เป็นไหมตรงนี้อ้าวทำไมตัดได้ทีแล้วครับคุณธรรมนำสัง กันพงษ์แซ่ลูบอลไปอีก ยกต่อไปทีครับโดยชนสิทธิ์เข็มศรี ไปทันลูกนี้ ทั้งสองทีมไปตรวจหลักฐานด้านล่างเลยครับทั้งสองทีม ระหว่าง ผานแก้วนิวเจนกับทีมโรงเรียนบ้านลานสะเดาครับมาตรวจหลักฐานด้านล่างที่เต็นท์กองบริการเลยครับ ทั้งสองทีมเอายิงติดผู้สาประตูเกือบไปกันโอ้โหลูกนี้
เริ่มมีลูกที่สามให้ได้ดูแล้วครับ โรงเรียนบ้านท่าไม้ ยังไม่พ้นขีดอันตรายเบอร์ยี่สิบเก้ายิงลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยโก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 
ธีรภาพจอมสังครับ ยิงประตูที่สามให้ท่าไม้ขึ้นนำห่างเป็นสามต่อหนึ่งครับ
กองหลังของขนมจีบเคลียร์ไม่ขาดนะครับมาเข้าทางผู้เล่นของ ท่าไม้นะครับกดลูกที่สามเข้าไป
งานหนักสามเท่าเลยครับตอนนี้
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดเพิ่มเติมนะครับ นักกีฬาทุกทีมที่ ใช้ เต็นท์นะครับ ที่อยู่ในเต็นท์นะครับหรือรอบนอกนะครับขอความกรุณาขยะมือท่านนะครับลงถุงดำที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเตรียมไว้ให้นะครับถุงดำอยู่ที่เสาเต็นท์นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับมาเริ่มกันต่อครับขนมจีบโชกุนเก็บบอลพอจะลกออกเรื่องก่อน โอ้โหล็อกสวยครับ ไปได้ไหมไอ้ที่พอจะลกออกเรื่องเติมกลับคืนไปโอ้โหนี่ ไปแล้ว เอาไข่สปีดเร็วกว่ากันครับ โดนตัดไว้ได้ครับที่เตชุดแสงจันทร์ออกขวา เตชิด โอ้โหขนมจีบโชกุน ลงมาพอจะลกออกเรื่องทันไหมลูกนี้พอจะลกแก่ไปไม่ถึงครับพอจะลกกระดกไปได้ เอาเลยให้สั้นๆกันมา
ขนมจีบ ขนมจีบเปิดเกมบุกแล้วครับ ตามอยู่สองประตู
เออ
ลูกนี้จิ้มทิ้งไปครับเบอร์สิบของขนมจีบโชกุน
พลวัตวงเฉียด ผ่าไม้ทุ่มเร็ว เอาไม่ทันครับตรงนี้จนพัฒนาชม
สำหรับคู่ต่อไปนะครับโรงเรียนบ้านลานสะเดานะครับพบกับพานแก้วนิวเจนนะครับ ส่งหลักฐานตัวหลักฐานได้ที่กองบริการครับ
ขอบคุณตากล้องครับที่มาร่วมด้วยช่วยถ่ายครับคุณบอยสุภัฒน์อุดมสุขครับ
สุดยอดมากนะครับเจอทุกที่ครับถ้ามีกีฬานะครับ
อดีต
ผู้ใหญ่หัวใจ รักกีฬานะครับ เป็นลูกตั้งเตะของขนมจีบโชกุน
โอ้พลิกไปไม่ได้โดนตัดได้ครับลูกนี้นัทธิกรกันแล้วประพฤกษ์ล็อกหลบหนึ่งคน ไม่ผ่านกองหลังสกัด
ขนมจีบว่าไงเข้าทางท่าไม้
การประสงค์แซ่หลู่จับไม่ทันครับจังหวะนี้บอลออก
บอลเคลียร์ เป็นลูกทุ่มของท่าไม้ ทุ่มเข้าไปด้านในขนมจีบโชกุนเคลียร์ทิ้งออกมา ท่าไม้ทุ่มอีกครั้ง คู่นี้เป็นคู่ที่สองของรายการนะครับ ฟุตบอลสิบเอ็ดคนอายุไม่เกินสิบสองปีเทศบาลตำบลบ้านพรานต้านยาเสพติด ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริหารโอ้ลูกนี้
เบอร์อะไร
ทำประตูได้แต่มีธงครับ ผู้ตัดสิน
อ๋อล้ำหน้าไว้ก่อน แต่ก็ยังนำอยู่สามหนึ่งครับสีน้ำเงินโรงเรียนบ้านท่าไม้สีส้มขนมจีบโชกุน จากเขตวังชะโอน มาจากตำบลเดียวกันโอ้แต่พลิกมาได้ ไปได้หรือไม่ครับตรงนี้พากินซุกแปง ผู้ทำประตูให้ท่าไม้อ้าวขนมจีบโชกุนได้บอลบ้าง กระชากไปไม่ผ่านท่าไม้วิ่งบล็อกบังมา
ขนมจีบบอกใส่เกมบุกเต็มกำลังครับเพื่อ ทวงประตูคืนนะครับตอนนี้ตามอยู่สามประตูต่อหนึ่ง
จบ คู่นี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านลำสะเดากับพานแก้วริวเจนครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นประชาชนครับเทคนิคกำแพงเพชรพบลานกระบือ
ตอนนี้ยัง ยังไม่เห็นรุ่นประชาชนนะครับถ้ามาก็โบกไม้โบกมือให้กับกองบริการด้วยนะครับ ในสนามก็ยังเข้มข้นอยู่ครับระหว่างเรียนบ้านท่าไม้กับ
เราเห็นประตูแล้วไม่เห็น
ขนมจีบโชกุน
กระดกมากเลยเราอย่ากระดกบ่อย
ไม้สกัดออกด้านข้างไปเป็นลูกทุ่มของขนมจีบโชกุน
กระดกตรงท้ายท้ายผม
นักฟุตบอลหญิงคนเดียวในรายการนี้นะครับ แต่เห็นมีรายชื่อที่กระบือรือยาอยู่นะครับแต่ยังไม่ เห็นลงในสนามนะครับ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับ นักฟุตบอลหญิงของเรานะครับเยาวชนอายุไม่เกินสิบสองปี
ถ้าเราไปยกสูงตรงนี้เราจะไม่เห็น
สีชมพูด้านหลังประตูของ ขนมจีบโชกุนนี่อาจจะเป็น ลานสะเดานะครับ บ้านลานสะเดาสีชมพูนะ ส่วน ลานแก้วไม่แน่ใจว่าอ๋อตอนนี้ลานแก้วมารออยู่ที่กองบริการแล้วนะครับ
ลานสะเดามาที่จุด ตรวจหลักฐานกัน มาที่จุดปล่อยตัวเตรียมตัวเลยครับ
ก็ ต้อง ขอบพระคุณ ผู้ฝึกซ้อมนะครับ ของเด็กๆนะครับ ก็ต้องนำไปแข่งทุกที่นะครับ
โอ้โห สัดไกลเลยแม่ลูกนี้ธนพัฒน์ธนพัฒน์น่าชม สามประตูวรภพวงเกียรติ
สาดยาวมายังไม่พ้นเขตอันตราย ท่าไม้กระชากหลบ ติดกองหลังของขนมจีบ ขนมจีบว่าไงหลอกสับขาหลอกหนึ่งทีกระชากหลบโดนลุมสี่คนยังไปยังไงเอายังไงครับยังผ่านได้อยู่ยังเก็บบอลได้อยู่ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับลูกนี้ ท่าไม้แย่งบอลไม่ได้ ขนมจีบเบอร์เจ็ดแต่ลูกนี้ เจอรถถังฝั่งทนเบรกอยู่ปึ๊กเลยนะครับ
ทันหรือไม่ครับลูกนี้ ท่าไม้ได้บอลอีกแล้ว
ขนมจีบยังตามหลังหนึ่งประตูต่อสามนะครับต้องการประตูคืน ทางท่าไม้ก็ยังไม่แผ่วครับต้องการประตูที่สี่ เพื่อข่มขวัญของทีมอื่นนะครับ
สกอร์ยังเท่าเดิมสีน้ำเงินโรงเรียนบ้านท่าไม้นำอยู่
เป็นลูกตั้งเตะของขนมจีบโชกุน จ่ายให้เพื่อน
พอจะนกออกเรื่อง
บอลไม่อยู่
โอ้โห
บอลมาเข้าทางนักเตะท่าไม้ จ่ายให้เพื่อนไม่ตรงเพื่อน ยังได้บอลอยู่ครับท่าไม้เบอร์ยี่สิบสองยิงลูกนี้ ออกข้างไป
ชนพัฒน์ธนพัฒน์น่าชม
เป็นลูกตั้งเตะของขนมจีบโชกุน ดูว่าจะ บุกยังไงครับตอนนี้ยังบุกไม่ขึ้นบอลยังอยู่ในหน้าประตูเองท่าไม้ยิงลูกนี้ เข้า
โอ้
สองผู้รักษาประตู
วรภพวงเกียรติ วรภพวงเกียรติ โดนมงโต้กลับมา อ่าใครถึงก่อนมาทันไหมลูกนี้โอ้วิ่งตัวป้อมเลยครับ ไม่ทันครับแต่ทุ่มครับทาวาจูเนียร์
ก็ ทุ่มให้เพื่อน ขนมจีบยังได้บอลอยู่สกัดออกมาเข้าไม่ดีเข้าทางท่าไม้กดลูกที่สี่เรียบร้อย
อ้าวครับ เบอร์อะไรเอ่ย
หันหลังให้พี่โกมินดูนะครับ
ไอ้หนูเบอร์อะไร
ผู้ทำประตูครับ
ดูยกมือ
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
หันหลังมานี้อ่ายี่สิบสองครับ ธนพัฒน์น่าชมครับ
ลูกนี้ซัดเต็มข้อเราเต็มแข้ง
เป็นสี่
ตาข่ายชูนะครับลูกนี้
สี่หนึ่งเลยครับ
เวลาก็เหลือน้อยลงทีนะครับสำหรับขนมจีบโชกุน
งานหนัก
ยกมือเปลี่ยน
พอจะนกเอาเรื่องจะ
สาวน้อยแห่งขนมจีบโชกุน ก็เป็นการหาประสบการณ์นะครับในสนามฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับ เขี่ยเล่นลูกนะครับขนมจีบโชกุน ออกบอลให้เพื่อนมาด้านขวาเพื่อนจับไม่อยู่
เอา
ยังไงครับลูกนี้ยังปะทะกันอยู่ บอลยังไม่ออก
ไม่ออก
ผู้ตัดสินยกธงนะครับ
ผู้ช่วยพลสินวีรพลพลอาสายกธงบอลออกไปครับ
ท่าไม้เปลี่ยนตัวนะครับ สี่คนเลยนะครับ โรงเรียนบ้านท่าไม้ ผู้ตัดสินยังไม่ให้เล่นนะครับรอเปลี่ยนตัวอยู่ เปลี่ยนทีเดียวสี่คนนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นยูสิบสองนะครับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ แต่ก็ตามกฎระเบียบนะครับต้อง ให้ผู้เล่นออกก่อนนะครับ
โอ้ คึกคักกันแล้ว ธรรมชาติ
เสียง
เด็กได้เล่นกีฬาฟุตบอลก็มีความสุข
จับจับตาเบอร์สิบของท่าไม้เลยนะครับ เมสซี่เจ
เออ เออ
ให้โอกาสนะครับเพื่อนได้เล่นเพราะว่าตอนนี้นำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
โอ้ตัดลงมงต่อ ล็อก ผ่านบอลไปได้หรือไม่ เด็กได้เล่นบอลก็มีความสุขกันนะครับโอ้โหสอง
ไปแล้วขนมจีบไปแล้วครับสามต่อหนึ่งยังไงครับเบอร์แปดขนมจีบแตะบอล
แต่ชิดแสงจันทร์ออกขวาไป ไหลมาที่ให้
จากรับเป็นลุกครับ
ธนพัฒน์
ท่าไม้กระชากเดียว หลุดไปครับซัดลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อย
หมายเลขคนเดิมป่ะ
น่าจะคนเดิมนะพี่คมมินครับลูกนี้
ไอ้หนูเบอร์ยี่สิบสองอายุเบอร์ดูเบอร์ได้หนู ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับแก้ไขครับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดชาคริตมันเกตกิจ
ทำประตูขึ้นนำ
โอ้โห ตัวจี๊ดเขาเลย
ห้าประตูต่อหนึ่งครับ
ชาคริตมันเกตกิจ โอ้โห
โรงเรียนบ้านท่าไม้ครับ จากลูกที่ห้าเข้าไปในตะข่ายนะครับ ขนมจีบยังไงครับเวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ขนมจีบ เบอร์เจ็ดกุกกิกเบอร์แปดสกัดไม่พ้น บอลยังอยู่ที่ขนมจีบอยู่เบอร์เจ็ดว่าไง อยู่ที่กลางสนามเบอร์ยี่สิบเจ็ดของท่าไม้
โอ้
ครับเสียงนกหวีดหมดเวลา ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีมครับ
ผู้สินจตุภูมิกับบอลกอง
โรงเรียนบ้านท่าไม้นะครับกับขนมจีบโชกุน
หมายเลขสี่สองประตูครับณัฐิกรกาลวพฤกษ์และหมายเลข
อาจจะ
เอ่อยี่สิบสองธนพัฒน์นาชมหนึ่งประตูชาคิดมันเกตกิจหนึ่งประตูธิติภาพจอมสังหนึ่งประตูห้าครับทางฝั่งขนมจีบโชกุนได้จากหมายเลขเก้าพากินสุขเปล่ง ห้าหนึ่งเก็บสามคะแนนเข้ารอบมาเตรียมมีตูนไว้ก่อนเลยครับ
ได้สามคะแนนเต็มนะครับโรงเรียนบ้านท่าไม้นะครับ ส่วนขนมจีบก็ไม่เป็นไรครับ แมตช์หน้ายังมีนะครับวางแผนใหม่ ก็ เป็นภาพที่ สนุกสนานนะครับเด็กอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับ แข่งจบก็ มาทำความเคารพนะครับผู้ฝึกสอน ทีมคู่ต่อสู้นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ
คู่ต่อไปลานสดาวเตรียมแล้วพบกับนิวพรานแก้วนิวเจน
ต้องบอกว่าจับตา ชุดสีชมพูนะครับ โรงเรียนบ้านลานสะเดาส่งเข้าประกวดนะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนหลายๆรายการนะครับซึ่งต้องบอกว่ารายการแรกของท่านนายกสนามบางพานที่เขานิยม นะครับถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับไปอยู่ที่ ลานสะเดาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับ